ค่ำแล้วจะนอนไหนเอ่ยค่ำแล้วจะนอนไหนดีค่ำแล้วจะนอนไหนเอ่ยค่ำแล้วจะนอน
แม่ซุปตาตัวแม่กูรูแฟชั่นมาทั้งที มีหรือจะพลาดให้มาบอกเรื่องสวยๆ งามๆอ่ะสาวคนไหนอยากสวยแบบซุปตานี่ต้องตั้งใจฟังเลยครับ
ถ้าเคล็ดลับจริงๆพอจะเน้นเรื่องแบบขนตาคิ้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบให้คิ้วเล็กให้คิ้วเป็นเส้นๆจะได้ดูเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอะไรก็แล้วแต่พอจะขอตากับคิ้วไว้ก่อน ถ้าติดขนตาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีติดแบบไม่ให้มันกระเดิดนะคะก็คือเอาขนตามานะคะก็ตัดแบ่งเป็นสี่ช่อ แล้วก็ค่อยๆติด เวลาติดขนตาเนี่ยก็ให้ติดชิดที่ขนตามากที่สุดขอบตาให้มากที่สุดค่ะ มันจะได้ดูไม่หลอกจะดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่าการที่ตัดเป็นสี่ช่อเนี่ยมันจะมันจะโค้งรับกับรูปตาเราติดทนทั้งวันเลยตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
พี่เป็นคนที่เหมาะกับโทนสีที่เป็นสีน้ำตาลมากที่สุดเอ่อเวลาแต่งเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็เปลือกตาเนี่ยก็จะต้องเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าลิปสติกเนี่ยก็จะไปตามสีเสื้อผ้า แต่เน้นจะเป็นสีแดงซะมากกว่า เคล็ดลับการทาปากไม่ให้ลบเลือนนี่คงจะยากพอสมควร แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่มันจะจะทำให้มันดูติดทนเนี่ยง่ายที่สุดก็คือว่าเราใช้ตัวที่ชื่อว่า Lip Fix Lip Fix เนี่ยก็คือตัวที่ทาเพื่อที่จะทำให้เอ่อเวลาเราทาลิปสติกลงไปเนี่ยมันจะไป fix ก็คือมันจะอยู่ได้นานขึ้น
กราบขอบพระคุณพี่ม้าและซุปตาพลอยมากๆเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันเคล็ดลับความสวยแบบไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียว เอาละเสื้อผ้าหน้าผมพร้อม ซุปตาพร้อม เราก็ออกเดินทางกันเลย แต่ว่างานปาร์ตี้ครั้งนี้จะจัดขึ้นที่ไหนเราไม่บอกไม่บอก ให้ซุปตาไปลุ้นกันเอาเองดีกว่าครับ
ท่านคะทุกท่านคิดว่าจะไปไหนกันคะ
เราก็ต้องไปที่หรูๆสิคะ
ไม่ทราบค่ะ เออใช่
ตอนนี้ทุกคนกำลังมือเป็นระวิงเนื่องจากว่า
แต่งตัวขนาดนี้
อัปเดตโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
<laughs> เป็นการที่ไม่เคยมาประตูน้ำอ่ะแล้วพอมาแล้วก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับเรามากเลย
แต่ตอนนี้หนูว่ามันเราไม่น่าไปไกลค่ะ เพราะว่ารถติดมาก
ทุกคนให้ใส่ชุดปาร์ตี้ใช่ไหม
เธอ
อันนี้ไปปาร์ตี้ได้ไหมสำหรับพลอยอ่ะ
อ่า ไปได้ค่ะ
ถามนิดนึงดิชุดครั้งแรกที่ออกเดทกับเขาอะแต่งไง
เออ จำได้ว่าออกเดทนี่คือไม่ได้ไม่ได้ใส่เดรสหรืออะไรเลยคือ
อ่าอ่า
อ่า
จำได้เหมือนเป็นเสื้อตัวกางเกงตัวแบบสบายๆแต่งหน้าแต่งหน้าน้อยกว่านี้อะค่ะแล้ว
แต่งหน้าไหมแต่งหน้าไหม เบา
เหรอ
ก็แล้วก็รวบผมแล้วก็ใส่จำได้ว่าใส่เสื้อเหมือนแบบเป็นแบบเสื้อแขนยาวหลวมๆไหล่ตกแล้วก็ยีน
อื
skinny แล้วก็
มอ๋อเหรอ
ให้เป็นตัวเรา
กระเป๋าสบาย ใช่แล้วก็สบายๆไปนั่งกินข้าวนั่งคุย
อืม
เราเคยรู้ไหมว่าพี่ต้าเขาชอบให้เราแต่งตัวเป็นสไตล์ไหน
เขาว่าแบบว่าพอพลอยเห็นเขาใส่พลอยใส่สั้นนะชอบ
เหรอเคยจับเขาแต่งตัวตามที่เราชอบไหม
อ้าวเหรอ
เคยเคยมีมีออกงานตอนนั้นออกงาน
จริงปะ
เอ่อออกงานโชว์ตัวด้วยกันออกครั้งที่สองเองมั้งจับจับเขาแต่งตัวแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าให้เอง
เออเหรอ
เออเนี่ยเนี่ย
เขาก็ต้องให้มีธีม
ใช่
ชอบ
สีอะไร
เพราะ
มาก
อย่างงี้ไหม
ว่าพี่ต้าเขาแบบเขาเขาไม่ค่อยเออ
เชยอ่ะ
น่าจะไม่ถนัดมาเออ
เชยเขาไม่ค่อยชอบแต่งตัวพี่ต้าเราเป็นนักแสดงเนี่ยเราไม่ได้นะตรงเนี้ยเราต้องแบบต้องมีแต่งตัวนิด
อื ม
นิดนึง
นึงจะนิ่งๆไม่ได้จะแบบมาแบบเสื้อยืดกางเกงยีนไม่ได้
เออเออ เออ
อืม
ก็เลยแบบว่าพี่ต้าบอกเออพี่แต่งไม่เป็นตัวร้ายแต่งให้พี่
เออเออ
อืม
หน่อยอะไรเงี้ย
อะไรนะอะไรตัวร้าย
มันหมั่นไส้
เขาเรียกเขาเรียกกันว่าตัวร้าย
อ่ะ แล้วเธอเรียกเขาว่าไงแล้วเธอเรียกเขาว่าไง
แล้วเรียกว่าอะไร
คนดี
ไอ้
แล้วเพื่อนล่ะคะบอยเพื่อนเพื่อนอ่ะเป็นแก๊งแต่งตัวเก่งเหมือนกันหมด
คะ เพื่อนเพื่อน
เออ
ไหมอ่ะ
คือจะบอกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนพลอยอะแต่งเก่งแต่ว่าพลอยพลอยเชอเชอนี่ก็คือจะชอบแบบ
แต่งกันใหญ่เลยอ่ะ
ประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจริงเก่งจริงคงต้องพลอยชวพรอะไรเงี้ยค่ะเขา
อ่
อื
เฮ้ยพี่เห็นในอินส
า
ม
ตาแกรม
เก่ง
เนอะ
นางนางแน่นกับชมพู่คุณอาร
บ่อย
เ
ยา
อื
ออไปด้วยกันได้เลยนะ
ม
สองคนนี้เนี่ยที่สุดแล้วเจอ
เจอในเต้นละครด้วยกันนี่กับชมพู่อ่ะ
ชม คือแบบเจอกันคิวเดียวเองอะค่ะเพราะว่าจริงๆแยกกันถ่ายเรื่องรักคุณท้าวฟ้านี่ก็จะเป็นแบบพี่เคนเขาจะเป็นกัปตันที่หล่อมากแล้วเขาก็จะ
เอาเหรอ อ่า
ๆอ่าฮะ
มีแฟนคนแรกที่จะแต่งงานด้วยคือพลอยเชอร์มานก่อน
อ๋
อ่า
แต่เนี้ยพลอยเชอร์มานก็อุ๊ยตายแล้วเราเดี๋ยวรู้หมดก็คือมีปัญหากับแม่แหละจนต้องเลิกลากันไปแล้วจนมีอ่ะพี่เชอรี่
อ เออเออ เออ อ่ะเข้ามา
ก็เข้ามาพอพี่เชอรี่ก็มีปัญหา
มีปัญหากันแม่
ก็ไม่
กับแม่อีกก็เลิก
เอ
รอด
มาชมพู่ชมพู่มีปัญหากับแม่อีกก็
อเออ
ก็ไม่รอด
เลิ ก
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยจนแบบสุดท้ายแล้วอ่ะเรื่องว่าเราจะเป็นไงติดตาม
อ่า จะได้แต่งงานกับพี่เคน
น้องแต้มรอดูละครน้องพลอยอยู่นี่เขาฟังเราจนเพลินเลยนะ
มาดูได้นะ ว่า
อ่ะนอกจากรักคุณเท่าฟ้าแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ขอโทษเลยนะพลอยบอกว่าตัวละครตัวนี้เลวมาก
เออ
เรื่องบ่วงบาปค่ะ
อันนี้มันจะเป็นแบบ
ของ
อ๋อ
ย้อนยุคนิดนึงใช่ไหม
ของ Polyplus
อ่า
อ๋อ
แล้วเธอเลวยังไงในเรื่องอ่ะ
ก็เร็วเร็วแบบถ้าใครเคยดูแรมพิศวาสที่พี่หน่อย
อ่าอ่าพี่หน่อย
อืม
เล่น
บุษกรอ่ะ
ประมาณนั้นหรือกว่านั้น
อืมก็ ไม่แพ้กันเลยอะค่ะ
เหรอเหรอ
เรื่องนี้ก็สนุกตอนนี้ก็ถ่ายทำกันไปประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ๋อ
บ่วงบาปน่าจะปลายปีนี้ค่ะคือพยายามจะจะเร่งให้ปลายปีนี้เนี่ยไปทางสนามม้านางเลิงอะสี่
อ๋อไปปีนะ
เออเนี่ยเราเดี๋ยวเราก็ไป
แยก
เดี๋ยวนะหรือว่าจะไปสนามหลวงเหรอ
ที่สนามปาร์ตี้สนามม้า
เออสนามหลวงว่า
ไม่แน่นะคะอาจจะไปคลองหลอดนะคะแต่งชุดกันขนาดเนี้ย
สะพานพุทธนี้เหรอ
ข้าวสารป่ะ
เฮ้ยเขาสาร
ดึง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 
ข้าวสารโอเคนะ ข้าวสารโอเคนะ
เออ
โอเคเขาสาร
อ่า
เอ๊ะเราจะไปไหนกันนี่
Hello my friend
ไม่รู้หรอก
Hello my friend
แล้วก็ไปเรื่อยๆแหละ
เออ
ไปไหนก็ไม่ว่าหรอกนอนไหนเนี่ยสิ
พี่แม่เข้าประตูหน้าคิมพินสกี้นะ
มันต้องได้อย่างงี้สิวะเฮ้ย
อาจอดคิมพินสกี้จอดจอดจอด
ลงนี้ปะ ลงปะ
ว่าแต่
จอดสิ
ลงปะ
อ้าว
อ้าวยังไงอะไปต่อ
ไปพารากอนเหรอ
อ้าวไม่จอดไม่จอด
เซ็นทรัลเวิลด์เหรอ
พารากอนก็เลย
ไม่จอดจ้า
วัดปทุมมา
โอ๊ยไม่
ลงวัดปทุมปะ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
จอดตรงนี้
จอดตรงนี้ถ้า
ตกลงคืออะไรพารากอนเหรอ
พารากอนไฮโซ
หลุดหรอแม่
น้องให้เรามาทำ
หรอหรืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแต่ตอนนี้ภายนอยพารากอนมันมีกิจกรรมอยู่ไม่กี่อย่าง
มีใครอีกไหมอ่ะ
คือ
โรงหนัง
และ
อควาเรียม
ยาตุโซ่
โบลิ่ง
เราจะโดนอะไรถูกไหม
หรือว่า
กลางตู้ปลาเปล่า
วายบ้าเหรอ
ไม่เอานะไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
คืนค้างคืนค้างคืน
ไปค้างคืนกันไหม
คำนี้คำนี้คำนี้
คำนี้จะนอนใน
ไม่รู้
ห้า
แล้วก็
ไม่รู้
ว่ะ
เขาก็เลยทำจน
ลงหนัง
เฮ้ย
โรงหนังไปดูหนังกันแล้วกันไปเห็นไหม
จ้า
จะพาไปไหนอะพี่
อาจารย์ละ
ปาร์ตี้นะ
อาจารย์ละ
เฮ้ยของเขาของเขา go in the
ไปเลย
เราอยู่กันที่ Blue O
อ๋อ Victim and Co
Rhythm and Bow พารากอนซีนีเพล็กซ์นั่นเอง
แน่นอน
ตกลงก็คือเราเขาให้เรามาปาร์ตี้คือคาราโอเกะเล่นโบอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า
ไม่รู้เราเข้าไปดูว่ามันเป็นอะไรมั่งไป
เอายังไงห้องไหนอะ
นี่นี่คือคาราโอเกะเหรอ
เอาเธอเข้าไปเลย
อ่ะเข้าไปเลยพลอย
เฮ้ยห้องส่วนตัวเลยอะ